อ่ะครูฝึกเพราะอะไรหนึ่งหนูเรื่องสำคัญที่สุดคือให้หนูมีสติ ถูกไหม ถูกไหมลูกเราต้องมีสติว่าเราจะฝึกอะไรหรือว่าเราจะเรียนก็แล้วแต่เราจะต้องมีสติก่อน นะเราจะได้แบบมีสมาธิสอง ฝึกการสังเกตเมื่อวานครูก็อธิบายไปแล้วว่าทำไมเราต้องสังเกต เวลาเราเรียนคุณครูเข้ามาห้องในห้องเรียนเราต้องสังเกตไหมเราก็ต้องสังเกตโดยเฉพาะหัวหน้าห้องถูกไหม แล้วขณะที่เราเล่นอยู่ในห้องเนี่ยถ้าเราเจอคุณครูแสดงว่าเราต้องดูแล้ว เราสังเกตเห็นแล้วเอ้ยเราต้องหยุดเล่นแล้วต่อไป บทที่เราฝึกกันก็จะมีสองบท บทแรกก็คือการเคารพปฏิสันถารคุณครู สองอ่ะตอบให้ชื่นใจหน่อยบทที่สองชื่อว่าอะไร
นั่งสมาธิ
ดีมากไหนพูดพร้อมกันเลยขั้นเตรียมมีอะไรบ้างใจ เก้าอี้ หลัง มือ เท้าโอ้โหเยี่ยมมาปรบมือให้ตัวเองหน่อย โหชื่นใจมากเลยเห็นนักเรียนทำได้ อ่ะขั้นที่สอง ขั้นที่สอง ขั้นที่สองขั้นลุกใช่ไหมเราต้องพูดว่าอะไรบ้าง นิ่ง โน้ม ลุก นิ่งพนมมือโหสุดสุดสุดยอดเลย ให้เต็มสิบทุกคนเลยนะ ต่อไป ขั้นทำความเคารพเราก็พูดสวัสดีอะไรสวัสดีค่ะคุณครู อ่ะพูดต่อ
หนู
หนูเคารพคุณครูค่ะ อ่าเยี่ยม
คุณครูมาแล้ว เพื่อนๆทั้งหมดเตรียมยืนต้อนรับเคารพคุณครูค่ะ
นิ่
ง โน้ม
ลุ
ลุก นิ่ง พนมมือ
อ่าทุกคนทำตามเลยนะคะ
เพื่อนๆทำความเคารพปฏิสันถารคุณครูค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู หนูเคารพคุณครูค่ะเพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สวัสดีนะคะนักเรียนทุกๆคน วันนี้นักเรียน ทำความเคารพพร้อมเพรียงกันมากดีมากแล้วก็น่ารักกันทุกคนนะคะแต่งตัวสะอาดสะอ้านพร้อมที่จะเรียนวันนี้แล้วนะคะ อ่ะเอามือลงค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู นิ่ง
นิ่ง ย่อ
ย่อ นั่ง
นั่ง นิ่ง
นิ่ง
อ่ะจบแล้ว มือครู นี่ดูมือครูเร็ว
หลักธรรมที่หกค่ะ
เยี่ยม และ ทิศหกแล้วเขาถามว่าถ้าทิศหกเกี่ยวกับอะไรตอบว่าอะไร อ่ะการทำความเคารพอะไร ผู้อะไรลูกผู้อะไร
ผู้ใหญ่ค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณ อ่าถ้าเขาถามว่าทิศหกเกี่ยวกับอะไรเราต้องตอบว่าอะไร เกี่ยวกับอะไรการเคารพผู้มีพระคุณ นะคะเช่นอะไรเช่นใครถ้าเขาถามว่าเช่นใครบ้าง
คุณครู
อ่ามีใครอีก คุณพ่อคุณแม่คุณคุณตาคุณยายได้ไหมถ้าเขาเลี้ยงดูหนูมา ได้ใช่ไหมคะก็คือผู้มีพระคุณทุกคนนะคะ บทที่สองเกี่ยวกับการนั่งสมาธิใช่ไหมลูกขั้นเตรียมทำยังไงใครจำได้บ้างนั่งสมาธิ
ตรง
นั่งหลังตรงมือขวาทับ
มือซ้าย
อ่าเยี่ยมอันนี้คือขั้นเตรียม ต่อไปขั้นที่สองขั้นนั่งอะไรนะใครจำได้บ้าง ขั้นนั่งสมาธิ ขั้นนั่งสมาธิ ถ้านั่งเก้าอี้ก็เอาหลังพิงพนักพิงหลังแล้วแต่นั่งเป็นหลังตรงถูกไหมคะ ใช่ไหมอยู่ในท่าพนมมือ อยู่ในท่าพนมมือใช่ไหมลูกถ้าเป็นนั่งพื้นผู้หญิงนั่งท่าอะไรใครจำได้บ้าง ถ้าเทพอะไรเทพอะไร
เทพธิดา
แล้วถ้าผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาแล้วผู้ชายอ่ะ
เทพบุตร
เทพบุตรดีมากเยี่ยมเลยเยี่ยมอนัญลักษณ์ทำไปด้วยพูดไปด้วยดีมากเต็มสิบห้องครู ห้องคนอื่นก็เต็มสิบเหมือนกันเพราะครูเห็นเนี่ยครูดูทุกคนอยู่เลย อ่า ทีนี้ มาขั้นที่สามขั้นสุดท้าย ขั้น ฝึกใจให้สงบก็คือเป็นขั้นที่เราต้องนั่งสมาธิอ่าครูครูขอนิดนึงเราต้องเราต้องสวดนะโมกี่จบก่อน สามจบก่อนใช่ไหมเราต้องสวดนะโมสามจบก่อนเสร็จแล้วเราก็นั่งสมาธิ
ให้พี่สาวเป็นนักเรียนแล้วเขาก็อยู่ตรงนี้แหละแต่
หลับมือขวาทับมือซ้าย
ว่าเป็นคุณครูนะใช้แต่เสียงก็พอ
เป็นเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าขัดสมาธิถ้าเป็นนั่งอยู่ที่พื้นใครที่นั่งเก้าอี้ก็ปกติเลยนั่งหลังตรง แล้วก็หลับตาเบาๆใช่ไหมลูกแล้วขั้นตอนการหายใจครูบอกเคยบอกว่าไงหายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆใช่ไหมลูก อ่ะแค่นี้เองโหนักเรียนทำได้หมดแล้วนะเพราะว่านักเรียนตอบคุณครูได้อ่ะทีนี้เราจะสวดนะโมสามจบพร้อมกันพูดดังๆนะครูจะดูว่าใครเสียงดังที่สุด
นะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อ่ะเยี่ยมเยี่ยม เสร็จแล้วจะสู่ขั้นที่สามขั้นฝึกใจให้สงบก็คืออ่าลดมือลงมามือขวาทับมือซ้าย ลดมือลงมามือขวาทับมือซ้าย นั่งหลังตรง หลับตาเบาๆหลับตาเบาๆมืออยู่ที่ตักแล้วนะลูกนะมือขวาทับมือซ้ายแล้วนะ หลับตาเบาๆอ่ะใครปฏิบัติแล้วหลับเลย แสดงว่าตอนนี้จะต้องไม่มีเสียงแล้วถูกไหมอ่ะหลับตาเลยกำหนดไว้ ลมหายใจเข้าออกนะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกเบาๆ อ่ะโอเคค่ะ ลืมตานะลูกนะลืมตาเบาๆอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยทำดีมาก ทำดีมากเออ